ดูด่วนๆไปชมสนามซ้อมซัปโปโรโคตรสวย สามารถทำเป็นสนามแข่งได้เลย นี่ครับ ให้ดู นู่โหเห็นไหมเนี่ย ฝั่งนู้นเป็นภูเขา นี่เป็นสนามซ้อมของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ มิยาโนซาวะ ฟุตบอล สวยจริง สวยจัง แล้วผมรู้สึกว่าสนามซ้อมของทีมซัปโปโรสวย สวยคือมันครบหมดอะข้างๆเนี่ยเป็นโรงงานช็อกโกแลตนะตรงนู้นเห็นไหม เนี่ยเป็นโรงงานช็อกโกแลต แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นภูเขา ถ้าเกิดเป็นหน้าหิมะเนี่ยโอ้โหขาวโพลนไปหมดเลย แต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเนี่ยเห็นปะเขามีที่นั่งให้นั่งดูหมดอะ แล้วประเด็นคือมันมีอัฒจันทร์แบบเนี้ยดูดิที่นั่งให้นั่งดูเกือบครบทุกด้านเนี่ย สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าสนามซ้อมซัปโปโรเนี่ย นี่เป็นโมเดลที่ไทยลีก3บ้านเราอะสามารถเอาไปใช้ได้เลยอะ เนี่ยสนามไทยลีก3บ้านเราประมาณนี้ก็แข่งสนุกแล้วนะ นี่คือคลับเฮาส์สโมสรเขานะ ยังอลังการขนาดนี้ต้องยอมแล้วว่าฟุตบอลเจลีกเขาใส่ใจทุกเรื่องจริงๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเรื่อยๆนี่ครับเป็นไงสวยไหมคอมเมนต์เข้ามากัน ดูหญ้าสนามซ้อมของทีมซัปโปโรดิ เห็นปะ คือหญ้ามันเนียนมันนุ่มหมดอ่ะนี่ขนาดเขาอยู่ใน พื้นที่ที่มันมีอากาศหนาวมากนะ แต่เขาแบบ ทำให้มันตลอดเนี่ยมีคนดูแลทุกวันอ่ะ